ครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับสำหรับวิชาภาษาไทยนะครับสำหรับครูวันนี้นะครับอาจารย์กอล์ฟนะครับก็จะมานะครับแนะนำเทคนิคในการทำข้อสอบนะครับสำหรับวิชาภาษาไทยนะวันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาดูซิว่าเนื้อหาที่เราเรียนมาเนี่ย นักเรียนสามารถเอามาทำข้อสอบ ได้ไหม นะครับอ่ะเรามาดูหัวข้อที่1นะ เมื่อนักเรียนอ่านโจทย์ปุ๊บนักเรียนคิดว่าหัวข้อที่1เนี่ยครับมันอยู่ในหัวข้ออะไรของวิชาภาษาไทย ธรรมชาติของภาษา ถูกป่ะธรรมชาติของภาษาจริงๆถ้านักเรียนมองย้อนไปหัวข้อนี้เราศึกษาไปเมื่อตอน มัธยมศึกษาปีที่4ถูกไหมครับอ่ะนักเรียนลองอ่านโจทย์เดี๋ยวลองดูนะว่าเราจะมีเทคนิคการวิเคราะห์ข้อสอบข้อนี้ยังไงนะเราจะล้วงลับยังไงออกมาให้ได้คะแนนนะเขาถามว่าข้อ1เนี่ยตามธรรมชาติของภาษาข้อใดไม่ใช่ นักเรียนวงไม่ใช่ ลักษณะทั่วไปของภาษา นะครับ ข้อใดตามธรรมชาติของภาษาข้อใดไม่ใช่ลักษณะทั่วไปของภาษา นะครับอ่ะทีนี้นักเรียนดูนักเรียนฟังครูเล่นๆก่อน นะฟังไปเรื่อยๆก่อนเขาบอกว่างี้เขาบอกว่าภาษาของแต่ละภาษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยจีน บาลีญี่ปุ่นหรือฝรั่งเศสหรือเกาหลีก็ตามถูกป่ะมันก็ต้องมีธรรมชาติของเขาถูกไหมครับแต่ธรรมชาติที่เราศึกษาของภาษาไทยอย่างเดียวถูกไหมครับนะอ่ะนักเรียนจดไปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามาเทียบกันสิว่าเขาบอกว่าธรรมชาติของภาษาเนี่ย นะข้อที่1นะเขาบอกว่าธรรมชาติข้อที่1เนี่ยนะครับใช้เสียง สื่อความหมาย นะครับใช้เสียงสื่อความหมาย นะธรรมชาติข้อที่2ลักษณะข้อที่2คือประกอบด้วย หน่วย นักเรียนลองวิเคราะห์ดู ภาษาเนี่ยจะประกอบจากหน่วยใหญ่ ไปหน่วยเล็กหรือหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่ หน่วยเล็ก ไปใหญ่ ข้อที่3ข้อที่3เดี๋ยวครูเว้นช่องว่างไว้เดี๋ยวครูจะมาถามอีกทีหนึ่งข้อที่3มีการเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมครับข้อที่3มีการเปลี่ยนแปลง นะข้อที่4นะครับข้อที่4มี ลักษณะ ที่เหมือน แล้วก็ต่างกัน นักเรียนเห็นไหมว่าถ้านักเรียนรู้4ข้อนี้ นักเรียนจะทำข้อสอบ ข้อที่1ได้ นะครับถ้านักเรียนรู้ข้อสอบรู้ทฤษฎี4ข้อนี้นักเรียนจะทำข้อสอบข้อที่1ได้เรามามองกันว่าใช้เสียงสื่อความหมายเป็นยังไงครับ ก็เหมือนที่ครูกำลังพูดอยู่หรือเวลานักเรียนกำลังคุยกับเพื่อนถูกไหมครับนักเรียนคุยกับเพื่อนนักเรียนใช้เสียงนักเรียนคุยกับเพื่อนนักเรียน ใช้ภาษาใช้เสียงหรือว่าใช้ภาษาใบ้ มีใครใช้ภาษาใบ้คุยกันไหม นะน้อยถูกปะน้อยนอกจาก เราอยู่ในสถานการณ์ที่มันจำเป็นจริงๆถูกปะเช่นเราอยู่ในห้องที่เงียบๆแล้วเราอยากจะคุยกับเพื่อนถูกปะเราก็ใช้ภาษาทีนี้ใช้เสียงสื่อความหมายเนี่ยถ้าข้อสอบเขาถามมาเขาถามว่าเป็นวัจนะหรืออวัจนะภาษา เป็นประเภทไหนคะ วัจนะโน้ตเข้าไปด้วยนะเป็นวัจนะภาษา วัจนะภาษาก็คือ คำพูดถูกไหมครับคำพูดหรือตัวอักษร ข้อนี้ไม่มีปัญหานะเหมือนเวลานักเรียนคุยกับคุณพ่อคุณแม่ถูกไหมคุยกับเพื่อนนะ หรือ ใช้เสียงสื่อความหมายหรือเราโทรศัพท์คุยกันถูกไหมส่งข้อความเสียงอะไรแบบนี้นะครับข้อ2ประกอบด้วยหน่วยเล็ก ขึ้นเป็นหน่วยใหญ่ครูถามใครตอบได้ หน่วยที่เล็กที่สุดในภาษาเราเรียกว่าอะไร พยางค์มีเล็กกว่าพยางค์ไหม ใครว่ามีเล็กกว่าพยางค์คำเหรอ คำนี่ใหญ่กว่าพยางค์จริงป่ะ เล็กที่สุดคืออะไรเสียง ถูกป่ะครับเสียงไปเสียงประกอบให้ใหญ่ขึ้นเป็น พยางค์ พยางค์เป็น คำเก่งมากคำเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนจะเป็นประโยคต้องเป็น วลีหรือกลุ่มคำถูกไหมครับแล้วก็จากวลีก็เป็น ประโยค ทีนี้คำถามถัดมา แล้วถ้าครูเขียนประโยคตรงนี้แสดงว่าหน่วยที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือประโยคใช่หรือเปล่า ใหญ่กว่าประโยคมีไหม เมื่อเราเอาประโยคหลายๆประโยคมารวมกัน เป็นอะไรได้ เป็นข้อความเป็นบทความเรียงความถูกไหมรายงานวิชาการได้หมดเลยถูกไหมครับแต่ว่าประโยคมันก็ยังไม่ใหญ่ที่สุดแต่ว่ามันก็สามารถขยายไปได้อย่างไม่จำกัด พอเข้าใจไหมครับ ช้าๆก่อนนะทฤษฎี4ข้อนี้นักเรียนจำให้ได้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงโอ้โหถ้าเราเทียบกับภาษากับ วัยรุ่นอย่างพวกเราทุกคนนะ นักเรียนสังเกตไหมว่าข้อความที่เราพูดอ่ะบางคำเวลาเพื่อนพูดมานักเรียนจะบอกว่าโอ้โหคำศัพท์คำนี้พูดมาได้ยังไงเชยมาก ถูกป่ะ คำบางคำมันเป็นคำที่เป็นคำยกตัวอย่างครูพูดตัวอย่างคำขนองอ่ะไหนนักเรียนยกตัวอย่างคำขนองให้ครูฟังคำหนึ่งเลย เอาสมมติครูพูดคำว่าสมมติครูพูดคำอะไรดี นอ นึกถึงอะไร อุ้ยตาย <laughs> คำนี้คำขนองไหม ขนองนักเรียนครูถามว่าถ้าสมมติว่าคำนี้ ในสมัยในอีก10 ปีข้างหน้าความหมายมันจะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นได้ป่ะ ได้ถูกป่ะอย่างในหนังสือเรียนของเราอ่ะในหนังสือเรียนเขาเคยเขียนคำว่า นักเรียนเรียนกาบเหเรือกันยัง กำลังจะเรียนถูกป่ะมีคำหนึ่งครับคือคำว่าหื่นน่ะนักเรียนจำได้ป่ะ เหิมหื่นชื่นกระมลยนมัจฉาสารพันมีถูกป่ะตอนที่กำลังจะลงน้ำ ถูกไหมหื่นในสมัยก่อนแปลว่า ถูกต้องเห็นไหมล่ะ ร่าเริงแต่ความหมายปัจจุบัน คืออะไร เราละไว้ในฐานที่เข้าใจโอเคปะเราละไว้ในฐานที่เข้าใจเนี่ยคือเปลี่ยนไม่เปลี่ยน เปลี่ยนนะส่วนมีลักษณะที่เหมือนและต่างกัน นะครับมีลักษณะที่เหมือนและต่างกันครูยกตัวอย่างเช่นครูพูดว่า เด็ก10 คน อันนี้คือครูเขียนในลักษณะของไวยากรณ์ไทยถูกไหม ถ้าสมมติครูเขียนเป็นภาษาอังกฤษ การขยายนะสังเกตเด็ก10 คนคำหลักอยู่หน้า ถูกไหมครับคำหลักอยู่ข้างหน้าคำขยายอยู่ข้างหลัง ขยายเข้ามา ถ้าสมมติเขียนเป็นภาษาอังกฤษเราจะได้ว่าอะไรอ่ะ ten children คำหลักอยู่ไหนอ่ะ อันนี้มาขยายถูกป่ะแล้วสังเกตว่าอะไรความแตกต่าง ครูวงกลมตรงนี้ปุ๊บ คนเราเรียกว่าอะไรในภาษาไทยคำประเภทไหน นามโอ้โหตอบกว้างมากเลยเนี่ย ลักษณะนามถูกป่ะ ลักษณะนาม แล้วภาษาอังกฤษมีลักษณะนามปะ ไม่มีหรอครับ มีไม่มี ไม่มี <laughs> อุตส่าห์ใบ้ให้แล้วนะไม่มี ถูกป่ะนี่คือลักษณะที่เหมือนและต่างกัน เนี่ยแหละสี่ข้อนี้แหละถ้านักเรียนรู้จักสี่ข้อนี้นะนักเรียนจะทำได้อะเราลองมาดูโจทย์กันว่าแต่ละข้อเป็นไง ข้อใดไม่ได้เป็นลักษณะทั่วไปของภาษา ข้อหนึ่งว่าไง ครูประจำชั้นกวักมือเรียกเด็กนักเรียนเข้าแถวที่สนาม นักเรียนสังเกตประโยคที่หนึ่งเนี่ย เป็นภาษาแบบไหนครับอวัจนะหรือวจนะอวัจนะสังเกตตรงไหนกวักมือเราเรียกว่าอวัจนะภาษา ข้อนี้อยู่ใน1ใน4ข้อหรือเปล่า ข้อนี้มีการภาษามีการใช้เสียงไหมประกอบด้วยหน่วยเล็กมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนต่างมีไม่มี ไม่มีแสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่ถูกไหม ข้อนี้ไม่ใช่นะ ดักไว้ก่อนข้อนี้อาจจะเป็นคำตอบ ดูข้อ2กัน คำว่าบัตรเติมเงินเป็นคำประสม ที่ใช้ในภาษาไทยไม่นานนัก ข้อนี้อยู่ในข้อไหน1ใน4ข้อไหน ใครว่า2ยกมือ ใครว่า3ยกมือ คำตอบดูให้ดีนะ บัตรเติมเงินเป็นคำประสมแสดงว่าคำประสมมันเกิดจากคำมูล สองคำรวมกันจริงไหมครับ แสดงว่ามันต้องเอาคำข้อนี้เกิดจากคำกี่คำ จริงเหรอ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  บัตรเป็นนามเติมเป็น กริยาเงินเป็นนามเท่ากับนามแสดงว่าข้อนี้มันเอาคำหลายๆคำมารวมกันจริงป่ะครับ มันก็คือข้อที่2แน่เมื่อกี้น้องน้องข้อไหนตอบข้อ2สุดยอดมากอ่ะทีนี้ดูข้อ3คุณวิมลน่ะเล่าว่าลูกสาวอายุ2 ขวบพูดเก่งขึ้นใช้ประโยคได้ยาวกว่าเมื่อก่อนมากแสดงว่าเด็กเขาค่อยๆพูดเขาค่อยๆพูดจากเสียงเป็นพยางค์เป็นคำถูกไหมแสดงว่าข้อนี้อยู่ข้อที่เท่าไหร่2เหมือนกัน นะอ้าวข้อสุดท้าย นะข้อสุดท้ายบอกว่าเด็กชาย คนนี้ นะไม่สามารถออกเสียงคำภาษาอังกฤษที่มีเสียง ถูกป่ะ เพราะตัวสะกดนี้ไม่มีในภาษาไทยแสดงว่าเขากำลังพูดถึงความแตกต่างของภาษาอะไรกับภาษาอะไร ไทยกับอังกฤษที่มีลักษณะเหมือนต่างตรงกับทฤษฎีข้อที่อะไร ฉะนั้นตอบข้ออะไร1นั่นเองยากเปล่า ถ้ารู้ยากไหม ไม่ถ้าไม่รู้ก็ ยากเรารู้หรือยัง รู้แล้วต่อไปนี้ยากไม่ยาก ไม่ยากโอเค มาดูข้อ2อ้าว น้องๆข้อนี้เขาวัดความรู้เรื่องอะไรครับ สำนวน ต่างประเทศอ่ะก่อนเราจะเรียน ก่อนเราจะไปพูดทฤษฎีเราฟังงี้ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนันนี่คิดว่าปัจจุบันสำนวนการพูดหรือลักษณะการพูดหรือการเขียนที่เราใช้ในภาษาไทยอ่ะ เราไปรับมาจากภาษาต่างประเทศเยอะถูกปะ นะครับฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการพูดหรือการเขียนเนี่ยมันจึงแตกต่างกันไปหมดอ่ะอย่างเมื่อสักครู่อ่ะอย่างเมื่อ ถ้านักเรียนดูข่าวเขาบอกว่า2โจร ปล้น นักท่องเที่ยว อ่ะ นักเรียนว่าข้อนี้เป็นสำนวนต่างประเทศป่ะ แล้วประโยคนี้อ่ะน้องๆอ่ะเดี๋ยวขอน้อง อ่ะน้องคนสวย นะและประโยคนี้ครับถ้าประโยคนี้ทำให้เป็นสำนวนไทยได้ว่าไง โจรสองคนค่ะทำไมคะ
คำขยายต้องอยู่หลังคำนามหลักค่ะ
ถูกต้องโอ้โหปรบมือเพื่อนหน่อยเร็ว เห็นว่า เพราะว่าอันเนี้ยเอาคำขยาย ไว้หน้าคำหลัก ถูกไหมครับเนี่ยเอาคำขยายไว้หน้าคำหลักอันนี้เป็นลักษณะของสำนวนต่างประเทศถูกป่ะน้องๆจำไว้เลยว่าคำไทยต้องหลัก บวก ขยายสองคนขยายโจรและเห็นไหมว่ามีลักษณะหนึ่งที่เด่นของภาษาไทยคือมีอะไรครับ ลักษณะนาม นะมีลักษณะนาม แต่ว่าเรามามองว่าข้อสอบข้อนี้ เขาวัดความรู้ในหัวข้อแบบนี้หรือเปล่าเรามามองดูครับ นักเรียนดูสิว่าในนักเรียนต้องเป็นคนที่สังเกตให้เป็นนะครับเพราะว่าเวลาทำข้อสอบเนี่ยเวลาเราจำกัดมากถูกป่ะข้อสอบไม่ได้มีให้เราทำ1วันเต็มๆนะอย่างมากก็2ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งถูกป่ะทีนี้น้องๆก็ต้องมามองว่า4ข้อนี้ นะ4ข้อนี้น้องๆว่าเขาเล่นคำว่าอะไรครับ เห็นใน4ข้อนี้ มีคำหนึ่งที่มันเขาข้อสอบเขาเอามาทุกคำเลยคือคำว่าอะไร เห็นนี่ไหม ไม่นี่ ถูกอะไรอีกถูก นักเรียนว่าข้อใดใช้สำนวนต่างประเทศ ข้อไหนใช้ โอเคว่าข้อหนึ่งยกมือ หนึ่งยกมือ สอง สาม สี่ โอ้ที่เหลือตอบข้อห้ากันนะ ถูกไหมที่เหลือตอบข้อห้านะเรามาดู นักเรียนสังเกตคำว่าถูกถูกแล้วก็ถูก นักเรียนจำไว้นะครับเขาบอกว่าคำว่าถูกเนี่ย คำว่าถูกเนี่ย ครูเปรียบเทียบเป็นสองฝั่ง ถ้าเป็นสำนวนไทย ถ้า